ลุยกันต่อใน part ที่ สาม กับภารกิจ Stronghold ไปครับ let's go
July twenty-sixth.
ยี่สิบหก กรกฎาคม
We're holed up in a farmhouse outside of Marigny.
เราตั้งค่ายอยู่ที่ ฟาร์มนอกเมืองมอรินี
I close my eyes thinking of Hazel, but end up having a dream again.
ฉัน หลับตาและนึกถึงฮาเซล และฉันก็เริ่มฝันอีกครั้ง โอเคครับ Stronghold ตัวนี้แปลว่าฐานที่มั่นนะครับ น่าจะต้องบุกยึดอะไรบางอย่างที่ น่าจะเข้มข้นแน่นอนครับ ได้เวลาปลดปล่อยยุโรปแล้ว let's go ครับ ลุย เรด เรด ยิงมันเร็ว
Same dream, huh?
ฝันร้ายแล้วเหรอฮะ ก็ประมาณนั้น
Pretty much. Can't seem to shake it.
ไม่อยากตื่นเพราะมันเลย
I'm good now.
ฉันรับช่วง เองนายไปพักเถอะ
You get some rest.
No.
ไม่
I have to show Pierson I'm ready.
ฉันต้องทำให้เพีย ร์สันเห็นว่าฉันยังไหว
I don't care what he says.
ฉันไม่สนว่าเขาจะพูดยังไงนายไม่จำเป็นต้อง
You ain't got nothing to prove.
พิสูจน์อะไรแล้ว
Yeah, well, I'm tired of taking his shit.
ใช่และฉัน เบื่อกับท่าทีเขาแล้ว
Back home, you want to settle something?
พอได้กลับ บ้านนายต้องเหลือบางสิ่ง
You do it head on.
และนายต้องทำมันให้ได้
It's the only way to earn respect.
มันก็ แค่วิธีจะได้รับความเคารพ
Understand that.
ฉันเข้าใจดี
Believe me,
เชื่อฉัน
a man has to fight his own battles.
ลูกผู้ชายต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง
<laughs> But respect don't mean a lot if you get yourself killed.
แต่ความเคารพก็คงไม่มีความ หมายถ้านายตาย
Just glad you got my
ดีใจนะที่นายคอยระวังหลังให้ อีกอย่าง
Besides, good old Saint Michael's watching over us, so we got nothing to worry about.
ฉันยังมีเซนต์ ไมเคิลคอยคุ้ม กลาหัวพวกเรา อยู่ฉะนั้น เราไม่มีอะไรต้องห่วง
Didn't realize you guys believed in that stuff.
ฉันไม่ อยากคิดว่านายจะเชื่อของแบบนั้น
I'll take all the help I can get.
ฉันเชื่อทุก อย่างที่จะช่วยฉันเพื่อน
So are you gonna tell me about that dream, or what?
นายเล่า ความฝันให้ฉันฟังได้ ไหม มีหมาป่าฆ่าสัตว์เลี้ยงของเรา
Wolves had been killing our cattle. Me and my older brother Paul were hunting them when we got cornered.
ฉันกับพี่ ชายพอออกไปล่าพวกมัน เรด เรด ยิงมันเร็ว กำลังจะยิง กำลังจะยิง นายเป็นไรไหม ฉัน ฉันขอโทษพอล
Listen good, kid.
ฟังนะน้องชาย
It's only natural to be scared.
ความกลัวเป็นเรื่องปกติ
We need to head home,
เราต้องกลับบ้านแล้วน้องชาย
brother.
From that day on, I swore I'd never let Paul down again.
นับจาก วันนั้นฉันสาบานว่าจะไม่ให้พอต้องผิดหวังอีก
But now it's not just him I gotta live up to.
แต่ไม่ใช่ แค่เขาที่จะต้องทำแบบนั้น
It's Pearson.
เพียร์สันก็ด้วย
Get to cover!
Stronghold มอรินีฝรั่งเศส ยี่สิบหกกรกฎาคม
The Turner will lead the maneuver element into the square.
หนึ่ง เก้าสี่สี่
Our job is to lay down suppressive fire from that church.
เทอร์เนอร์จะ นำทัพหลักไปที่กลางจัตุรัส หน้าที่ของเรา คือยิงสนับสนุนจากที่โบสถ์มีคำถามไหมดีผมมีครับเก็บมันไว้สตาร์นะได้เหรียญทอง
Any questions? Good. I have a question. Set him up, Stiles. You want a gold star.
แน่ลุยกันเลย
Let's go.
ฉันว่าฉันเป็นคนโปรดแล้วล่ะ
I think I'm his favorite.
โอเคครับได้เวลาไปยึดโบสถ์โอ้โหเครื่องบินร่วงตรงหน้าต่อหน้าต่อตาเฮ้ยอายาโร่มีความสามารถพิเศษอะไรบางอย่างครับอ๋อเรียก mortar ได้เพื่อน อ๋อส่งมาเป็นยี่อุ้ยระวังระเบิด
Daniels, keep your head down.
โอเคมา ระบุตำแหน่งให้ mortar เลยดีกว่าครับจะมีปืนคกมายิงสนับสนุนขอดูหน่อยฮะมันเป็นยังไงไปแล้วครับหน่วยเราไปทางขวาละ โอ้โหโอ้โหโอ้โหแตกยับสวยเอาละตอนนี้โอ้โหตรงนี้ก็มีว่าเอ้ยตายยังเนี่ย ตายยัง ตกใจหมด โอเคแน่ตายแล้วครับ มาบวกต่อโอ้โหนี่ตัวหนึ่งเต็มๆสวย ไหนอีก เฮ้ยโอ้โหตันหน้า ไอ้บ้าเอ้ยยิงไม่โดน โดนสวนแทนได้เด็ได้เด็กไม่ออกใช่ไหมเอานี่ไปกินโอเคครับ เอ็ม หนึ่งเก้าสองแปดโคตรนิ่ง มาเด็ สวยแตกครับเรียบร้อย โอเค อยู่ก่อนนะครับ สวยโอ้โหชั้นบน แตก ไหนอีกลงบันไดบันไดบันไดสวยเรียบร้อยจีจี นี่เลยตรงนี้เลย นั่งเบียดเสาอีกบ้าเอ้ยอุตส่าห์การยิงตั้งนานมานั่งหลบเสาสวยเรียบร้อย โหนี่อีกสามตัว สองตัวอ้าวสองตัวครับไม่ใช่สามตัวตาลายเลย โอเคกระสุนจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคครับโอ้โหกำลังเสริมมันมาตรงถนน โอเคด้านบนมีปืนอะไรให้เก็บไหมครับ มีอะไรไหมนอกจากคาโอ้มี med kit ครับสวย โอเค มาไอ้ต้องใช้คาเก้าแปดครับไม่มี scope นะฮะเป็น iron sight นะครับต้องดูที่แท่นปืน นี่แหละสวยแตก ไม่โดน เยี่ยม โอเคต้องสองนัดต้องสองนัดถ้ายิงตัวสองนัดรู้เรื่องรู้เรื่อง สวยเรียบร้อย โอเคฮะ นู่นนู่นอยู่หน้าโบสถ์อยู่หน้าโบสถ์คุ้มกันโบสถ์เหรอคุ้มกันโบสถ์ ออกมาสิฟ้า ไม่ยอมออกตัวนี้แทนแล้วกันครับ ที่ เอ้า อื้อ หลบโคตรนานอ่ะตัวนี้ยังไง เสียดายโอเคครับ นี่ไม่เห็นเราจริงๆเนี่ยเนียนเลยนะโอ้โหไอ้โดนสวนขี้มันเห็นพูดปุ๊บเห็นปั๊บนี่ก็มียานทิพย์ โอเคครับ ขอยาหน่อยซุสโอเคครับ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหรถ half-track มายังไงเลยทีนี้เฮ้ยมีคนเจ็บโอเค half-track เป็นรถสายพานลำเลียงนะครับ มานี่มานี่เพื่อนมานี่ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วปา smoke ไปแล้วเอ้าบ้าติดติดโอเคครับโอเคครับเราต้องไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังสวยเพื่อนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้อยู่ไหนได้รถสายพานลำเลียงอะ นู่นเห็นแต่ทหารไม่โดนไม่โดนโอ้โหมันจุกหลบกันหมดเลยเอ้ยมีคนไปคุมปืนนี่เนี่ยแตกเลย ยังไง ดูเรื่อง โอเคครับโหลดกระสุนแป๊บ ใจเย็นทุกคน ผมก็โดนรถถังมาเมื่อกี้ตกใจหมด เอออยู่กันสาม ได้เด้กลัวยิงโดนเพื่อนชิบเป๋ง เฮ้ยโอ้โหมันมันมันไปควบมันไปควบปืนแต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนอ้าวตายหมดแล้วนี่เพื่อนเราซ้ำหมดแล้วครับโอเค เดี๋ยวเราเคลื่อนพลมาแล้วครับ
Let me know their position.
หน่วยเราโอ้โห มาเต็มขวาเฮ้ยตรงนี้ตัวหนึ่งมันยังไม่ตาย
I need that aid kit.
ยังไม่ตายไปไหนละไปไหนละเอาหายไอ้โล่ ขอระเบิดหน่อยเพื่อนเราต้อง mortar ยิงเสริมแล้วเพื่อนสวยโอเคครับหาตำแหน่งก่อนโอ้โหชั้นสองก็มีเอาละตรงนี้ใช่ไหม
Grenade out!
เอ้ยโอ้โหมันคว้างระเบิดสวนมาโอเคครับเก็บชั้นบนสวย ขออีกที่ขออีกที่ เยี่ยม ชั้นบนชั้นบนชั้นบนเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอเคครับ อ่ะขวาเรายันอยู่นะฮะ สวยทีเดียวแตก ยังไงออกมายืนหล่อเหรอเอ้ยโอ้โหมันคว้างระเบิดมาหลบแป๊บมันหล่นกระสุน ว่าเอ้ยโอ้โหอยู่ตรงนี้เต็มอยู่กันเต็มเลยเนี่ยเจ้าที่รัก กระสุนหมดครับกระสุนหมด ไอ้บ้าเอ้ยขอหาปืนหน่อยเนี่ยกระสุนหมดเออฮิวก่อนดีกว่าครับ เรียบร้อย จะเอาจะเอาใช่ไหม นี่เดี๋ยวเอาไปอีกซ้ำครับซ้ำ ไปไหนละไปไหนละ อืมไม่โดน ไอ้บ้าเอ้ยเอาตายพอดีครับเรียบร้อย ยังมีไหมยังมีไหม เฮ้ยโอ้โหโดนยิงทางซ้าย เออ ยังไม่ได้เก็บปืนเลยนะครับเอานี่ไปกินก่อนเลย โดนไหม สวยแตกหนึ่งเฮ้ยซ้ายยิงเหรอ ใครยิงผมเนี่ย เอาเพื่อนเราตายครับตรงนี้ขอโทษเพื่อนโอเคครับได้ เอ็ม พี สี่สิบ มาแล้ว อ่าเคลียร์พอดีเลยครับโอ้โหเสียดายเพื่อนเราตาย
Got it, kid.
เหมือนมันยิงมาจากทางซ้ายนะครับ โอเคสวยเพื่อนขอบใจมาก อ่ะโอเคครับมาได้เวลาพังประตูแล้วครับจ่าสั่งแล้วเคต้องถีบประตูไม่ใช่ถีบไปปุ๊บอยู่กันเป็นสิบ อือ เรียบร้อยครับ ทำไมมันดูเงียบๆพวกมันไปไหนหมดแล้วพวกมันคงหนีหางจุกตูดเพราะรู้ว่าเรามาพวกเยอรมันทิ้งอุปกรณ์ไว้รีบเก็บก่อนจะไปหอคอย โอเคครับ โดเลยเรียบร้อยกระสุนเต็ม เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อโอเคครับมีปืนกลอยู่ชั้นสองเห็นละไอ้บ้าไอ้โดนตอด เออสวยแตกเลยทีเดียวยังไงจะเอาเดี๋ยวรู้เรื่อง โอ้โหไม่โดนได้ไงเนี่ยโอเคครับเรียบร้อยเหมือนเพื่อนมันจะเบียดมานะฮะเลยยิงไม่โดนมาแล้วครับเข้าในประตูหน้าเต็มเลยคว่ำโต๊ะเลยดีกว่ามา โอเคครับยังไง โอเคเห็นแล้วครับหัวแหลมๆตรงนั้น ไม่โดนโอเคเก็บตัวนี้ก่อนเลย ซานั่นเอาตายเลยทีเดียว โหมีกำลังมาเสริมตัวพ่นไฟแย่แล้วครับ โอเคโดนหนึ่งเม็ด ไม่โดนแป๊บนึงเพื่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้โหมันชาร์จ ได้เด้รู้เรื่องซ้ายอยู่ไหนละนี่ไงเจอแล้วสวยครับเรียบร้อยโอเคต้องเก็บตัวพ่นไฟก่อนฮะเดี๋ยวเราตายกันหมดหน่วยสวยโหต้องกี่เม็ดเนี่ยอ่ะเรียบร้อยตายแล้วครับสามเม็ด โอเค โดนยับขอฮิวก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะเก็บตัวขวาก่อน โอเคมันไม่มีมาชาร์จนะ อีกทีนึง สวยเรียบร้อย โอเคเพื่อน ข้างหน้ามากี่ตัวไม่รู้นะครับโอ้โหเพียบ ยิงไม่ได้เลยโดนตลอด โมโหโมโห อ่านี่ไงเจอแล้ว เอาดิเอาดิ ยังไงยังไงเรียบร้อย โอเคอยู่ไหนอีก โอเคครับอยู่ซ้ายอยู่ซ้ายกับข้างหลังประตู มาดิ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  ขออีกทีขออีกที มันเยอะครับเลือกเป้าไม่ถูก โอ้ตายพอดีสวย เอ้ยบ้าเอ้ยยิงไม่โดน ยังไง ไอ้ต้องเคลื่อนต่อนะครับ มา ปาสโมกครับปูพรมไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปนะรอรอควันมันขึ้นก่อน สวยเข้าหัว ยังไงขออีกทีเพื่อนขออีกที ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็วโอเคครับไม่มาไปแล้ว โอเคเคลียร์อยู่นะครับเห็นแล้วครับอยู่หลังประตู ใจเอ๋ สวย โอเครู้เรื่องไอ้ตัวหลังประตูอ่ะมีระเบิดอยู่ลูกนึงพอดีเอาไปกิน ไม่เข้า โอ้โหยังตายอยู่สวยเด้ อยู่ไหนอยู่ไหนหมดหรือยังยังไม่หมดนี่ไงเรียบร้อยจีจี โอ้โหโอเคครับเคลียร์แล้วจ่าบอก โอเคฮะยึดโบสถ์ได้แล้วโอ้โหไฟไหม้เลยทีเดียว เออสวยมาแล้วครับจ่า ยังไงต่อจ่า โอเคครับ มาทำอะไรบางอย่างกับประตูนะครับ มาจ่าสั่งเราเช็คประตู กำลังเปิดประตู พวกเยอรมันกำลังจะยิงถล่มเรา ซูสแมนอายาโร่รีบออกไปและจัดการปืนนั่นได้ครับจ่าเดเนียลสตาร์พวกนายขึ้นไปคุ้มกันจากด้านบนหอคอยกับฉันดีใจที่ได้นายขึ้นไปข้างบนนั่นไม่ต้องกดดันไม่ต้องห่วงจะระวังหลังให้นายทำได้แน่ โอเคครับเพื่อนเราไปแล้ว ทุกคนขึ้นด้านบนเคลื่อนพล โอเคตอนนี้เพื่อนเราไปจัดการปืนนะครับส่วนเรายิงคุ้มกันจากด้านบน น่าจะมี snipe สักกระบอกนะ หวังว่าคงจะมีให้เก็บนะครับ นี่ไง ของดีพระนครครับเอา เอ็ม จี สี่สิบสอง ติดไปก่อนเลย เฮ้ เฮ้ยมี med kit ตรงนี้ สวยโอเคครับจ่าได้เลยจ่าบอกว่าอย่าอยู่ใกล้หน้าต่างนะครับ
Hope nobody's scared of heights.
โอเค แป๊บนึงจ่าเดี๋ยวตามไปมา
Come on, get up here.
เรียบร้อยได้ เอ็ม จี สี่สิบสองฮะอย่างนี้ได้คุ้มกันเพื่อนสบายแน่ว่าแต่เพื่อนเราออกไปอย่างนั้นนี่โอ้โหดงศัตรูนั่นเลยนะครับ แล้วมันจะมีทัพมาเสริมยึดโบสถ์คืนด้วย โอเค ยังไม่ถึงข้างบนเดี๋ยวอ่ะถึงแล้วครับถึงแล้ว นี่ไงขาเก้าแปด scope คูณหกสวย มาครับ
Eyes on Zussman, get ready.
ได้เวลาเป็นสิง sniper แล้วครับนี่ไงเจอแล้วสี่คน สวยไม่ตายซ้ำ เยี่ยม
Good one, Daniels.
สวยทีเดียวตายเข้าหัว โอเคครับ
Blocking Zussman from the A A
โอเค โหลดกระสุนแป๊บนึงจ้าเหลือคนหนึ่งครับเพื่อนเราอยู่ข้างหน้าพอดีแป๊บนึงนะเพื่อน ใจเย็น ย้ายที่ทำไมเล่าเรียบร้อยครับจีจี โอเคจ้าสองกล้องให้ผมหน่อย โอเคครับโอ้โหไอ้บ้าไอ้มี snipe สามตัว สวย
Daniels, hit those snipers!
เอาตัวบนครับตัวบนก่อน
They got him pinned!
เยี่ยมเข้าหัว
One more!
สวยตายหมด
He's down!
โอเคเคลื่อนที่เพื่อนเคลื่อนที่
It's unmanned! Keep an eye on it!
โอเค
They're close!
โอ้โหมาเติมอีกไอตัวพ่นไฟ หนึ่งที สองที
Almost got him.
สามทีเรียบร้อยครับ เก็บที่เหลือโอ้โหไม่เข้าหัวไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับจีจี เหลือสองตัวนะซ้ายเห็นแล้วครับมา โอ้โหมันเคลื่อนที่มันเคลื่อนที่โอเคหยุดแล้ว
Take him out!
สวยเข้าหัวทีเดียว เยี่ยมมา หมด เรียบร้อยครับโอเคเพื่อนเราเข้าขวาแล้วครับ แล้วไงต่อ ไปเพื่อนไปเลยไปเลยโอ้โหปืนใหญ่มันเฮ้ยโอ้โหซ้ายมาไอ้บ้าเอ้ยรถ สายพานลำเลียงนี่นี่
Hit the turret!
ตายนะครับทีเดียวรู้เรื่องบ้าเอ้ยไม่ตาย สวยโอเคตัวนี้แหละไอ้ตัวคุมปืนเนี่ยเรียบร้อยครับจีจี ตัวหนึ่งเยี่ยมมันจะเข้ามาคุมแทนเหรอโอเคลงกระสุนแป๊บ ใจเย็นเพื่อนโอ้โหเพื่อนเราโดนลุม จะเอาเหรอ โอเคครับตายจ่าได้ยิงนะฮะ โอเคเพื่อนเรารอดแล้วไปเพื่อนไปเลยไปเลยไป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 
They're getting closer to the flak guns!
โอเครถเคลียร์ ครับ เฮ้ย ข้างหน้าตรงนู้นจ่าขอดูหน่อย โอเคครับเห็นฮะสามคน สวย ทีเดียวไอ้บ้าเอ้ยเฉียดหัว ศูนย์จุดหนึ่งมิลลิเมตร เยี่ยม เคลียร์แล้วครับ เพื่อนเรากำลังลุกขึ้นเข้าไปโอ้โหมาข้างหน้าตรงรถ โอเค ยิงไกลออกไปเรื่อยๆใจเย็นเพื่อนอยู่ในหลุมก่อน จะมาคุมปืนแทนเหรอ ขอทีขอทีนะเอาตายแล้วครับเรียบร้อยตัวหลังสวย ที เยี่ยม ซ้ายสอง สวยเข้าหัว ใจเย็นเพื่อนรอแป๊บรอแป๊บ ลงกระสุนอยู่ไหนละอยู่ไหนละอยู่ไหนละ อยู่ไหนละ ไม่เห็นครับมองไม่เห็น อ่าข้างหลังไอ้บ้าเอ้ยดีไงเขาว่าเพื่อนโดนยิงอยู่ตรงไหน มีเติมข้างหลังเหรอ สวยครับโอเค เยี่ยม ไม่โดนดิเยี่ยมนี่ไม่โดนนะโอเคครับ
They can support Zussman.
เมื่อกี้รถระเบิดตายไปหนึ่งนะฮะ ขอส่องเลยจ้ามองไม่เห็นละโอเคเห็นแล้วครับเฮ้ยมันกำลังจะทำลายเพื่อน เยี่ยม
Protect our boys!
เออสุดยอดเอาตายแล้วครับคนขวาตายแล้วโอเค เพื่อนเราไปถึงไหนแล้วเนี่ยโอเคไปถึงตรงนู้นนะครับกำลังข้ามไป นู่นไงปืนครับปืนใหญ่ ทำลายกระบอกนั้นได้เราก็สบายแล้วครับ สวยโอ้โหเพื่อนเราไฟพ่น สุดยอดเพื่อนเยี่ยม โอเค ปืนกระบอกสุดท้ายด้วยนะฮะ จบละเอ้ยโอ้โหได้เวลาออกจากโบสถ์ไอ้บ้าเอ้ยมันยิงสวนมาโบสถ์จะพังเฮ้ย อะไรเนี่ย
Oh, Jesus.
ไอ้บ้าเอ้ยหัวขาดตรงหน้า ออกมาเลยลูก
I got you! Hold on!
เอ้ยไอ้บ้าไอ้จอน โอ้ ตายหนึ่งเอ้ยระฆังร่วงอีกอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวแป๊บโอเค
Get out of there!
ได้ครับจ่าสักครู่ โอ้โหได้อยู่ที่สูงซะด้วยโอเคขยับได้แล้วครับมา ลงเลยลงเลยด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลยจะพังแล้วครับ ผมก็นึกว่าไอโร่ที่แท้เป็นจอนนะเมื่อกี้ เห็นชุดเหมือนกัน มาเอ้ยเอาจะล่วงเอาจ่าล่วง ระฆัง เต็มหน้า หลุดมือเรียบร้อย ไม้มันทับอีกเอาละครั้ง ยังไงโอเค ออกไปโอเคครับ เกือบโดนเออนิดเดียว แล้วไงต่ออ๋อยังนี่ชั้นล่างหรือยังเนี่ย โอเคชั้นล่างแล้วครับ จ่านำเลยจ่า โอเค เอาต้องกระโดดเออ ไปจ่า let's go จ่าออกแล้วโอ้จ่ามาถึงก่อนอีก ระวัง
You see wings on
นายเห็น ปีกฉันไหมพลทหารไม่ครับจ่า
That's because I'm not your fairy fucking godmother!
ก็เพราะฉันไม่ใช่นางฟ้าหาเหวของนาย
God damn it!
อ่าให้ตาย
I just lost two
ฉันเสีย คนดีๆไปสองคน
Now we gotta pull it together
เราจะต้องรอดไปด้วยกันและจัดการ
and take out those guns!
ปืนบ้านั่น
Come on!
เร็วเข้า โอเคต้องปกป้องจัตุรัสนะครับ
Damn it! They were together before it collapsed!
ปืนเอ็ม หนึ่ง ไอ้บ้าเอ้ยนึกว่าของแดง
We can do now is hold this.
โอเคฮะ อะไรกันเนี่ยมากันเต็ม
Can't let those krauts up here!
เออสวย ยังไงจะเอาจะเอา มีปืนอะไรแรงๆกว่านี้ไหมเนี่ย
Hold your position!
โอเคครับยังไม่โดนอ่ะแตกละ
Come on, they need cover fire!
หาปืนก่อน นะครับ เฮ้ยเอาเตา ขอระเบิดเยี่ยมครับได้มาเต็มสี่เม็ดก็จัดไปดิโอเค
Gun is still live!
เอานี่ไปกินอีกทีโอเคครับ หาดูปืนแรงๆก่อนนี่ไงเฮ้ยโหลูกซองสั้น โอเค
Krauts are gonna try to overrun our position!
มาลองดูครับ
Use the flamethrower to
มีเม็ดที่ตรงนั้นอันหนึ่งนี่อันหนึ่งเห็นแล้วโอ้ยบ้าเอ้ยเต็มหน้า จังไงเอารู้เรื่องเด้โหลดแป๊บผมว่าลูกซองมัน ใช้ยาก คือมันต้องตัวเข้าแรกอีกแล้วไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวขอฮิวก่อนเพื่อน จ่าช่วยหน่อย ช่วยตัวเองกันได้มา โอเคฮะมีปืนแรงๆไหม นี่ไม่แรงนี่ไงปืนพ่นไฟเจอแล้วรู้เรื่องมาเด็มาเด็ทีนี้ตั้งป้อมแล้วครับ ได้เวลาทำบาร์บีคิวแล้วมีเดียมแน่งานนี้ อะไรอะไร สวยโอ้พ่นไปยันนู่นโอเคครับแวะมาฮิวแป๊บโอ้โหซ้ายเข้า บ้าเอ้ย โอเคขวาอีกแล้วเพื่อนใจเย็นเพื่อนซ้ายเยอะอยู่เอายุงก่อนโอ้โหยุงโคตรเยอะโอเคครับ มากันเต็ม หมดยัง นี่หมดแล้วนะครับ ขวาอยู่ไหนเพื่อน นี่ไงนี่ไงละสองคนโอเคสวย มีไหมโอเคน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวขอเก็บยาก่อนนะครับอ่ะได้แล้วฮะ ฮิวก่อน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  โอเคซ้ายเข้าเห็นแล้วโอ้โหเข้าหัวน่าจะตายเลยไม่ต้องซ้ำอ๋อโอเคครับจ่าบอกว่าให้ปาระเบิดควันไประบุให้เครื่องบิน พี สี่สิบเจ็ด ทิ้งระเบิดนะครับโอเคนี่เลยตรงธงเลย ไป เอาละฮะโดนระเบิดแน่พวกนี้เครื่องบินจะมาแล้วเฟ้ยโอ้โหขวาเข้าตัวนี้ยังไงมันรอดถึงนี้ได้ยังไง ตายเลย ตายเลยโอเคครับ จะมาจะมาไม่ให้มาเว้ย สวยครับ โอเคขอขึ้นไปฮิวก่อนนะครับอ่ะเครื่องบินมาแล้วครับเตรียมตัวตายได้พวกบ้า จะมาทำไมเล่า โอเคครับสวยครับเอ้ยไม่ใช่ โอ้โห เราก็โดนไปด้วย ใส่อยู่ใกล้ระเบิดไปหน่อย ซูสแมน ฉันทำได้
I got it. Good work, man.
เยี่ยมมากทุกคน
You gave it everything you had.
พวกนายทำได้เยี่ยมมาก
Got these bastards on the run.
ที่ทำให้พวกลูกหมานั่นหนีหางจุกตูด
That was some damn fine soldier.
สิ่ง ที่ทหารชั้นยอดพึงมี
I'd say they came through pretty well, wouldn't you, Sergeant?
พูดเลย ว่าพวกเขาทำได้เยี่ยมใช่ไหมจ่า
Maybe you were wrong.
บางทีนายอาจมองพวกเขาผิดไป
You've been holding out on this.
พวกนายนี่มันเสือซุ่มจริงๆ
I've been way too easy on you.
ฉันคงต้องมองพวกนายใหม่
Well, now we're gonna find out what you're really made of.
แล้วเรามาดูกันว่า พวกนายทำอะไรได้อีก
If we brought him Hitler's head on a silver platter, he'd complain about the shot.
ถ้าเราเอา หัวฮิตเลอร์มาวางไว้บนถาด ได้เขาคงบ่นเรื่องความเงาของถาด
We keep fighting like we did today,
ถ้าเรา สู้เหมือนที่ทำกันวันนี้
war will be over in no time.
สงครามจบแน่เพื่อน
That's why we gotta make the big plays now.
นั่นคือ เหตุผลที่เราต้องเล่นใหญ่กันบ้าง
All right,
ก็ได้
I'm in.
ฉันเอาด้วย เรียบร้อยครับน่าจะจบแล้วฮะได้ trophy นะครับไม่มีวิหารแล้วนะฮะ
We captured Marigny.
พวกเราเข้ายึดมอรินี
Germans are retreating as fast as we advance, but we're in Pierson's crosshairs more than ever.
พวกทหารเยอรมันถอยร่นไปอย่างรวดเร็ว แต่เราก็ยังเป็นเป้าของ เพียร์สัน
Guess we'll just have to deliver and then some.
คิดว่าเราต้องเลิกสนและ เดินหน้าต่อไป โอเคครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะแถมทำสถานการณ์วีรบุรุษครบด้วยนะครับสงสัยที่ลากเพื่อนออกจากถนนนะครับเพราะมีอันเดียวนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะปฏิบัติการที่เรียกว่าโอเวอร์ลอร์ดนะครับซึ่งเป็นปฏิบัติการโดยรวมของเหล่าสัมพันธมิตรนะครับที่เรียกในการล้มฮิตเลอร์นะครับได้คืบหน้าไปพอสมควรแล้วเพราะว่าตอนนี้เรายึดเมืองหนึ่งของฝรั่งเศสได้แล้วนะครับ โอ้โห part หน้ายึดเยอะกว่าเดิมด้วยนะครับสงสัยเดือดๆแน่นอนฮะแล้วไว้ไงลุยกันต่อใน part หน้าแล้วกันครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ bye ครับ